ต่อจาก EP แรกเพราะว่ามันใช้เวลาด่วน ใส่เบ็ดใส่ตุ้มครับ ไปทางใดต่อเฮาบัดนี้
ไปยังผิดละ
อ๋อหม้องหันเด้ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
ไปเฮา นี่ดู สิหมานบ่หมานก็ท่าเบิ่งกันเด้อครับมื้ออื่น มื้อเช้า
เดี๋ยวนี้เขาท่า
โอ้ย ตกหลุม
เฮ้ย
เฮ้ย หม่องน้ำคุ้นๆ สิบ่ดีกว่าบ่พี่
นี่ เจอนี่บ่
แกพุ่นก็แจ๋วเลยปั๊ม
แม่นบ่
เพราะว่ามื้อนั้นมาใส่เบ็ดเห็นเต้นตุ๊ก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 ลงอยู่นะ นี่นะครับ หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับผม ก็ใส่ตุ้มนะครับ ใส่เบ็ด มื้ออื่นก็มีนัดจะไปยิงกบ ไปนำบ่มื้ออื่น
มื้ออื่นไปเฮ็ดงาน
ว้า เดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะไปหายิงกบครับ รอติดตามรับชมกันได้นะฮะ
ไปยิงทางใดมื้ออื่น
ว่าสิไปทางบ้านจอมศรีบ่ จอมศรีจอมตาลบ่ นี่แหละ
หากินทางไกล
หากินไกลๆ แถวไกลมันบ่มีเลยเด้
เบิดแล้ว หาตามเงียนไปเบิดแล้ว
คือบ่ก่อขึ้นอีกเนี่ยมัน จะเป็นม้วนๆ ไหม
เขาใส่จังซี่เด้
บ่ ใส่จังได๋ นี่เป็นยาวจะแลดออกมาจังซั่นได้บ่
ก็อัน เลยบักหัวใจมันมากเลย ครับ พอไปเดียว
ตอนนี้ถ่ายทอดสดนะฮะ คนรับชมอยู่ประมาณนะฮะ 700,000 กว่าคนนะครับตอนนี้ โอ้ เฮ็ดคักแท้ยอดวิวนี่ ท่านผู้ชมอยู่ 700,000 คนนะครับ กดไลค์อยู่ประมาณ 600,000
เบ็ดทั้งเบิดเลยเนาะ
ครบไปห้าหลัง โอ้ วันนี้ก็จะทำเหยื่อ
ขี้กระเดียน
ขี้กระเดียน
ไป หลังต่อไปครับ
บรรยากาศอีสานบ้านเฮา คักแก่ ไม่ ทั้งหมดมันมีน้ำมันมาตอบตาม คือว่าไปทางพี้ ทางนั้นน้ำหลายเด้ มา ใส่น้ำสาเขาก็จับทันแล้ว
โดนมันแล้ว
เขียดอีโม
ทางใดเฮา ขึ้นไปพุ่นบ่
ขึ้นมาแล้วทางนี้มันมีน้ำเลย
เห็นบ่ ไปซั่น
เป็นแต่มีปลาดุกดีไว้น้ำขุ่นดีขนาด
ใส่อยู่เลย
เพียงแต่ว่าลูกอ๊อดยังบ่ใหญ่ ยังบ่มีเหยื่อ นี่ไฮ่นี่เป็นตาจังอยู่ ใส่เบ็ดกบปั๊ม เนี่ยแล้ว น้ำขุ่นดีขนาด ไฮ่เดียวใส่แมงสองตุ่มเลยไป ไปมุมไฮ่นั่น นั่น นั่น นั่น
ก็มองมันใส่แล้วมุม
ว้า นี่ไฮ่นี่ เสียงไปหัว หัวเป็นตาย้านแท้ เนี่ย ไฮ่เนี่ย ใส่แล้วบ่ เนี่ย ไฮ่เนี่ย
เป็นหม่องนี้
เด้ หม่องเตือน เด้เพีย คอนๆ เพีย ปาม เด้เนี่ย ก็สุดยอดมันแล้วเว้ยตรงนี้นะ
แม่นบ่
แม่น
จัดไป
ก็บ่ได้เดี๋ยวจะกบมาใส่ไว้ให้ดอก
หามีกำลังใจติ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามายามกัน ปลาเข็งหมดแล้วบ่
ยัง
เดี๋ยวมาใส่ละปลาเข็ง
10 ในสา
<laughs> สร้างได้เหลือ
กินไปดิ มันจะแสบอยู่ ไป
มันคือขโมยแท้นี่
คือบ่
คือแล้วเนาะ
คือกูมูแล้วจ้ะ
ถ้ามุมน่ะมุมนั้นใส่ไปให้เดียวกัน ถ้ามุมนั้น มึงเอาลงมา
ใช่
มุมนั้น
ใส่แล้ว
บ่ให้นี่ไหม
บ่แต่ว่าข่อยใส่ฟังข้างใน
ว่า โอ้ยค่ำแล้วพี่น้อง
บ่มีไม้เนาะ
6 โมงกว่าแล้ว บ่ออกดอกมั้ง แต่เป็นเสียเดี๋ยวมันบ่พาตุ่มหนีดอกมั้ง
บ่ยาม บ่ยามมันต่ำมันตุ่มมันสิอันนั้นนะ
มันแข็งว่ะ
ตุ่มมันสิสายยามมันหมุนเข้าหมุนออกนะ
อ๋อ โอเค ไปเฮ็ดงานบ่ ตอนนี้ก็เหลือตุ่มหนึงนะ เราจะไปใส่กัน
อืม
ไปตุ่มสุดท้าย
ไป
ไปตรงไหนดี
แก้ได้ดิเพราะว่าแก้ช้าไป
เกียร์ซ้ายเลย
แก้เลย
ไป ใส่แม่
ก่อนเนี่ย
เอ้าบ่เห็นหม่องนึงก็เห็นหม่องนึงแล้วเนาะ น้ำคือหลายแท้ ใส่แม่
วนไปวนมาอย่างนี้สิ
เป็นยังไงปาล์มมื้ออื่นผลงานเฮาเป็นตาคือหูคือตาปะ
คือ
กล้องคือสั่นแต่วะ
โอ้ตุ่มเขาเจ้าคือสิบ่หมานคือตุ่มเฮาแท้
เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้าครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ครับ จบการสนทนาแค่นี้ครับตุ้มสุดท้ายละ เนี่ย เดี๋ยวก็ติดตามกันพรุ่งนี้ครับว่าเฮาสิมาบ่มานะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับคุณเทฮอตเงียทีมเราบัดนี้บ่เหลือหยังละ
บ่รู้ ว่าแต่บ่คือบ่คือมันติดคนหลังนะ